อ๋อต้องบอกรักป่าโจถึงจะได้เหรอป่าโจ รักนะรักมากๆเลยรักจริงๆนะจุ๊บจุ๊บ ว้าโอ้ปวดหัวเลย ไปโกโรโยต่อโกโรโยเนี่ยผมน่าจะหมุนได้จนการันตีอ่ะชุดมันสวยมากทั้งผมทั้งชุดมันสวยมากเลยนะอันเนี้ย แต่ว่าถ้าในทางที่ดีก็ออกมาก่อนดีกว่าผมไม่อยากเสียบัตรเยอะไปโกโรโย10+1ไป โอ้โหขาวโพลน ขาวโพลนไม่มีอะไรต้องลุ้นเลยมันสีม่วงใช่ไหมเชื่อเป็นไปได้วะกดแล้วได้ขาวโพลนอะสีขาวล้วนอะเชื่อมันเกินไปป่าวะขาวล้วนสีน้ำเงินออกมาให้สักนิดก็ไม่ได้เล่นสักขาวล้วนเลยไปต่อ1 2 3ไป โอ้โหไม่มีสีม่วงเลยว่ะ เชี่ยอะไรกันครับเนี่ยออกเชี่ยถ้าออกสีเขียวบ้างก็ยังดีนะนี่ขาวล้วนเลยอ่ะมันใช่เหรอไป มีสีม่วงก็หนึ่งอันต้องได้แล้ว ได้ไหม โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้หน้าแก่เอ้ยมิเกล บอกรักป่าโจอ๋อต้องบอกรักป่าโจถึงจะได้เหรอ ป่าโจ รักนะรักมากๆเลยรักจริงๆนะจุ๊บจุ๊บ ไป โอ้โหไอ้เหี้ยขาวโพลน เอาอะไรมาได้ผลนะไอ้กดที่เผลอเป็นไงระหว่างที่คุยเรื่องอื่นปั๊บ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 โอ้โหขาวโพลนอีกแล้ว เชี่ยดวงผมแม่งเดี๋ยวนี้คือดวงแย่เกินไปนะมันบ้าคลั่งเกินไปนะสาธุ ผมมีบัตร200เหลือ30มันต้องใช้กี่บัตรนะมันต้องใช้อันนี้เท่าไหร่นะ กด เฮ้ยสีม่วงมาหนึ่งว่ะเอาหน่อยว่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มันออกไอ้มิเกลนี่มันออกแบบ มึงออกไอ้นักมวยบ้างก็ได้วะกูยังไม่มีอย่างน้อยกูยังดีใจที่กูได้ของที่กูไม่อยากที่กูยังไม่มีอ่ะแต่มึงออกแต่ไอ้มิเกลเนี่ย คือน่ารักจริงทรงผมน่ารักจริงคุณน่ารักมากเลยอ่ะอยากได้อ่ะ ไป โอเคสีม่วงมาหนึ่ง ต้องมาแล้วอันนี้ต้องมาแล้วโอ้โหมิเกลอีกแล้วกูเป็นอะไรกับมิเกลเนี่ย เฮ้ย หันไปทางไหนก็เห็นกูเห็นทุกอย่างเป็นหน้ามิเกลไปหมดแล้วเนี่ย มันไม่ออกตัวอื่นเลยนะ โอ้โหขาวโพลนชุดโก180ผมมีชุดไม่ถึงด้วยผมว่าต้องใส่เพชรแน่เลยเพราะว่า ผมอยากได้ชุดนี้เพราะชุดนี้มันสวย มันน่ารัก ผมกดไป192ใบ โอ้แต่ละคน กูทอว่ะกูทอกูทอกูทอแทว่ะเอากระซานเซโมว่ะไป โอเคสีม่วงมา เออแม่อย่างน้อยยังได้ตัวที่กูไม่เคยได้ยังโอเคหน่อยจริงๆมันก็ไม่ได้โอเคหรอกมันก็อยากได้ชุดแหละแต่มันก็ยังยังดีกว่าได้มิเกลอะไปก่อนเลยแบบ ปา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 ถือม่วงสองอันมาต้องมาแล้ว มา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  โอ้มิเกล มิเกลสองอันไอ้เหี้ยมันใช่เหรอวะแม่กูเห็นไอ้มิเกลจนกูจะเป็นหน่วยรบพิเศษแล้วเนี่ยโอ้ปวดหัวเลยคือ ล็อก อะไรก็ล็อกเพราะอะไร ดูดิตัวละครมันมีเยอะแยะมากเลยแต่มันออกแต่มิเกลอ่ะนี่มิเกลกี่รอบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมองไปทางไหนก็เห็นแต่มิเกลนี่กูนอนหลับฝันแต่กูเห็นหน้าเมียเป็นมิเกลแล้วมั้งเนี่ยกดทีเผลอไปอีกรอบหนึ่งไป มา โอเคสีม่วงสองอัน โอ้ yes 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 วู้ โห ไม่ไหวมิเกลมันก็ยังจะมานะทีสุดท้ายเนี่ยโอเคอย่างน้อยก็ไม่โดนการันตีวะ ทั้งหมด100 กว่าใบอะลองใส่ดูลองใส่ดู นี่ ดูดิน่ารักจะตาย
ว้าว
เดี๋ยวเราลองแต่งแบบน่ารักน่ารัก ลอง mix ชุดผมว่าชุดมันน่าจะ mix ได้เยอะ น่ารักจะตาย นี่น่ารักเลย
We all deserve the truth.
น่ารักเลยผมกดไป32ใบเองผมพวกมึงขิงกูเกินพวกมึงขิงกูเกิน